สวัสดีค่ะ ออมเด็กวัด and The Temple Dog นะคะ เจอกับออมแบบนี้เช่นเคยค่ะ ในช่วงของเด็กวัดแบ่งปันนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ ออมก็มีคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกอีกเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ มาจากช่อง SOS Earth นะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะเขาก็ได้ทำ challenge 14 วันกับการใส่ชุดเก็บขยะของพวกเขา challenge นี้นะคะมีชื่อ challenge ว่า Touch Me Challenge นะคะ ซึ่งก็คือมีศิลปินที่มีชื่อเสียงถึง 3 คนนะคะ นั่นก็คือครูลูกกอล์ฟนะคะ มาริยา แล้วก็สิงห์วรรณสิงห์นั่นเองค่ะ คุณ 3 คนนี้นะคะ เขาก็จะเป็นแบบใส่ชุดเก็บขยะนะ ไปตามแบบสถานที่ที่เขาออกไปทำกิจวัตรประจำวันเลยเขาก็จะใส่ชุดเก็บขยะชุดนี้ของเขาไว้นะคะ แล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยเขาได้ใช้ชีวิตไปก็ตามปกติเลย แล้วถ้ามีขยะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเก็บไว้ที่ตัว ก็จะทิ้งไว้ที่ตัวของเขานั่นเองนะคะ นี่ก็เป็น challenge 14 วันของเขานะคะ แล้วก็เขาก็ได้บอกไว้อีกด้วยนะคะว่าหลังจาก 14 วันที่เขาทำ challenge นี้เสร็จแล้วขยะที่พวกเขาเก็บไว้เนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไรต่อนะคะ ในครั้งต่อไปนะคะ เดี๋ยวออมก็จะนำคลิปหลังจากที่ 14 วันนะคะ ที่คุณทั้ง 3 คนนี้เขาจะเอาขยะไปทำอะไรต่อมานำเสนอ แล้วก็มาให้เพื่อนๆดูอีกเช่นเคยค่ะออมว่า challenge เนี้ยมันเป็น challenge ที่มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราอะตระหนักถึงขยะเนาะเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนนะคะที่ไปเดินตามตลาดนัดสถานที่สาธารณะต่างๆ ก็จะเห็นแบบขยะ ทั้งๆที่เราเห็นถังขยะเคยเห็นไหมริมทางอะไรเงี้ยเราเห็นถังขยะนะ แต่ขยะอยู่นอกถังขยะ ทำไมไม่ทิ้งลงถังขยะกัน ก็ไม่เข้าใจถูกปะนั่นก็เป็นแบบ มันก็เป็น challenge ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็อยากเห็นธรรมชาติกลับมาสวยงามอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็อยากไปทะเลที่แบบมีแต่น้ำใสสะอาดที่แบบว่าเราลงไปอยู่ในทะเลแล้วเราเห็นถุงพลาสติกที่จริง ๆ แล้วเราอยากเห็นแมงกะพรุนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราอยากเห็นแบบธรรมชาติที่สวยงามมากขึ้นนะคะ เราอยากไปเดินตามป่าเดินป่าเดินเขาเห็นธรรมชาติอะไม่ใช่อยากเห็นขวดน้ำที่คนมักง่ายมาทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ เป็น challenge 14 วันของคุณครูลูกกอล์ฟนะคะ คุณมาริยาแล้วก็คุณสิงห์วรรณสิงห์นั่นเองค่ะ อยากให้ทุกคนได้ไปลองดูคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวออมก็จะแปะลิงก์ของคลิปนี้ไว้ที่ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมนะคะ ก็ไปรอดูกันได้เลยสำหรับคำถามที่ออมจะนำมาถามและร่วมสนุกกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือตัวของคุณเองมีวิธีช่วยเหลือโลกอย่างไรบ้างนะคะอย่างเช่น เรื่องการเก็บขยะแยกขยะหรือแบบไม่ทิ้งขยะลงในที่สาธารณะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบที่ตัวคุณเองรู้สึกว่าเนี่ยคือเป็นการช่วยโลกในวิธีของตัวคุณเองนั่นเองค่ะ ก็มาตอบคำถามนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะทำกติกาให้ครบถ้วนตามที่ท้ายคลิปบอกนะคะ ของรางวัลก็เช่นเคยค่ะ 7 ยอดไลค์นะคะใน 100 คอมเมนต์แรกก็รอรับเงินรางวัลไปได้เลยนะคะ ก็มาเล่นกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าคือเราอยากให้ทุกคนน่ะมาตอบคำถามแล้วก็ร่วมสนุกกับเราให้เยอะจริงๆ ตอนนี้ก็คืออยากแจกแล้ว แต่ก็ ยังไม่ค่อยมีคอมเมนต์ที่แบบว่ามาร่วมสนุกกับทางเราเลยนะคะ ก็เข้าใจว่าทางเราเป็นเพจใหม่เนาะก็อยากให้ทุกๆคนเข้าใจจริงๆนะคะ ว่าเพจของเราเป็นเพจที่สร้างมาเพื่อการแบ่งปันจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาร่วมสนุกมารอรับเงินรางวัลหรือว่าของรางวัลที่ทางเราแจกจริงๆนะคะ โอเค วันนี้ต้องไปแล้วนะคะ กติกาก็อย่างที่บอกไว้ดูที่ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ กติกานะคะก็คือหลังจากที่ทุกคนไปดูคลิปวิดีโอที่ออมแนะนำแล้ว กดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ของช่องนั้นนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไป แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube ของออมด้วยนะคะ ก็คือเด็กวัด and The Temple Dog อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ที่ออมแนะนำแล้วก็ช่องเด็กวัด and The Temple Dog นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ไปตอบคำถามใต้ที่โพสต์นี้ในเพจ Facebook ได้เลยนะคะ แล้วมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ